สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยเด้อ มื้อนี้ครูติ๋วว่าจะถนอมเห็ดฟางไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้แบบนี้มันจะเสียง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการเลยจ้า นี่ค่ะ เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ นี่เลย มีดนะคะ แล้วเราก็ผ่าครึ่งค่ะ เพื่อที่จะเอาไปคั่วค่ะ ตอนนี้เฮาผ่าเห็ดฟางแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาที่ทำการคั่วเลยนะจ๊ะ โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะติดไฟเลยจ้า อืม ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะจ๊ะ เราก็ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะออกเองค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ แต่ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าในเห็ดของเรามีน้ำอยู่แล้วค่ะ รออย่างเดียวเลยจ้า อันนี้เป็นวิธีการถนอมอาหารโดยเราจะเก็บไว้ได้กินหลายวันนะคะ เพราะว่าเห็ดฟางมัน ถ้าเราซื้อมาเราจะทำกินได้เลย แต่ว่าช่วงนี้เราต้องถนอมไว้นะคะ รอค่ะ นี่ค่ะ มันเริ่มใกล้จะสุกแล้ว มันออกน้ำแล้วเห็นปะคะเนี่ย อืมเห็ด เห็ดฟางเนี่ยมันบานเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นแบบเราก็เลยสามารถที่จะเก็บมันไว้ได้เลยเนาะ นอกจากเราจะคั่วมันไว้ค่ะ อืม เห็นปะ นี่เลยจ้า มันก็ใกล้สิสุกแล้วนะคะ เห็นไหม เหมือนติ๋วว่าเลยนะคะ เอาไฟแรงได้ค่ะทีนี้ เพราะว่าเราอยากให้น้ำมันแห้งลงจักหน่อย อืม นี่ค่ะ จะสุกแล้ว โอเค เดี๋ยวรอสักหน่อย เนี่ยติดหม้อกระทะเลย กลับอีกรอบนึง มันทั่วถึง อืม นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว ปิดกันเลยค่ะ เห็นไหม มันก็จะยุบลง มันก็ อันนี้ก็คือมันสุกแล้วนะคะ มันก็จะมีน้ำออกมาเอง เพราะว่าน้ำมันอยู่ในเห็ด โอเค เดี๋ยวติ๋วรอให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาใส่กระปุกหรือว่าแบบเป็นกล่องเป็นถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ปิดปากให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่ารัดยางแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะ นี่เสร็จแล้วคั่วเห็ดของติ๋วง่ายมากจ้า